สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Academy ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับหลากอาชีพหลายไอเดียในการทำธุรกิจ ด้วยแนวคิดที่ไม่ซ้ำใคร เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทำธุรกิจของตนเองนะครับ ซึ่งเราพบกันได้เป็นประจำทาง ABAC Channel และ www.abacchannel.com ครับสำหรับรายการ SME Academy ในวันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ The Loom Studio รับสอนทอผ้าไหมย่านทองหล่อนะครับ ที่นี่เขามีการจำลองหรือว่าย่อส่วนกี่ที่เราเห็นกันในต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าย่อส่วนให้เล็กลงมา แล้วก็เปิดสอนสำหรับคนที่ชื่นชอบ แล้วก็อยากจะอนุรักษ์ความเป็นไทย นั่นก็คือการทอผ้าไหมนั่นเอง ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับ ต่างชาติเขาก็มีการเปิดสอนเช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่จะไปคุยธุรกิจเรื่องนี้กัน ไปดูบรรยากาศโดยรวมรอบๆร้านนี้กันก่อนครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับได้เห็นตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วน่าสนใจเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมาคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันเลยดีกว่าครับคุณวิวันเลิศโภคานนท์นะครับท่านเป็นเจ้าของธุรกิจรับสอนทอผ้าไหมภายใต้แบรนด์ The Loom นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวคุยธุรกิจเนี่ยถามก่อน The Loom L O O M
ค่ะ
อันนี้คือ
อ๋อคำว่า loom เนี่ยแปลว่ากี่ทอผ้าค่ะ
อ๋อแปลว่ากี่ทอผ้าเลย
ใช่ค่ะ
นี่ความรู้ใหม่ของผมเลยนะฮะ
<chuckles>
อ้าวทำไมถึงมาจับธุรกิจด้านนี้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวคงจะได้คุยกันนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไง
อืม ค่ะ คือเดิมทีเนี่ยธุรกิจครอบครัวเนี่ยทำเกี่ยวกับเส้นไหมและผ้าไหมมาก่อนอยู่แล้วนะคะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อสามีแล้วค่ะ
อื ม ครับ
40 กว่าปีละตอนนี้ธุรกิจหลักก็ดำเนินต่อไปตรงนี้ก็เป็นเหมือนการแตกยอดออกมานะคะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่นะคะเส้นไหมเองก็เอามาใช้ในการทอ
อืม อืม อืม
ผ้าไหมเนี่ยเราก็แหมไม่อยากจะบอกเลยนะคะเอามาทำซับในกระเป๋า
อ๋อ
นะคะคือใช้สิ่งที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วชิ้นงานก็จะดูสวยมีมูลค่าในตัวของเขาเอง
ครับ
ค่ะ
ทำไมถึงมาปิ๊งไอเดียว่าลักษณะการทำมันต้องมารับสอนทอล่ะฮะเพราะเดิมทีชาวบ้านหลายๆจังหวัดเนี่ยแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
คืออย่างเหนืออีสานเขาก็ทอเป็นอาชีพของเขาอยู่แล้ว
ค่ะโจทย์ก็คือเราอยากสร้างความแตกต่างพอหลังจากที่เราได้ไปสัมผัสได้ไปเห็นวิธีการทอเราก็มาคุยกันว่าจริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะคะ
อืม
อุปสรรคมีเรื่องหนึ่งก็คือว่าเครื่องเนี่ยมันดูใหญ่โตมโหฬารนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างงั้นเนี่ยเราทำเครื่องให้มันเล็กๆแล้วกัน
อือฮึ
แล้วจากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเส้นไหมเส้นไหมเนี่ย เขามีความสวยในธรรมชาติเขามีความเงางามอยู่แล้วเพียงแต่ว่านิดหนึ่งคือเส้นเขาเล็ก
อืม
เราก็มาทำเส้นให้ใหญ่ งั้นพอเราตีโจทย์2ข้อนี้ได้เราก็เริ่มฝึกแล้วเราก็รู้สึกว่าเออนะมันไม่ยาก
อืม เริ่มฝึกนี่ฝึกด้วยตนเองเปล่าครับ
ก็ไปเรียนกับทางชาวบ้านเหมือนกันนะคะไปเอาวิธีการต่างๆมานะคะแล้วก็มาประยุกต์ไม่ต้องการพรสวรรค์อะไรด้วยอะนะคะเรียกว่า
อ๋อ
ทุกคนก็สามารถทำได้
ครับ
และยิ่งตอนเนี้ยเราประยุกต์หลักสูตรมาแล้วให้ง่ายๆเริ่มจากแบบเพียงแค่2ชั่วโมงคุณก็ทอผ้าได้แล้ว
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆหลังจากนี้แล้วเนี่ยคุณสามารถต่อยอดอะไรของคุณเองได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ
ทำเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือว่าต่อยอดไปสู่อาชีพของแต่ละคนที่อยากจะมาเรียน่รู้ศึกษาด้านนี้
อืม เอ อ จริงๆถ้าในเบื้องต้นเองเนี่ยเรามองเป็นงานอดิเรกก่อนแต่ในระยะหลังเริ่มมีลูกค้าที่เริ่มจากงานอดิเรกเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะมาเรียนเรียนไปเรียนมาชักสนุกเอาของไปใช้เอาของไปฝากคน
ครับ <chuckles> อืม
ผู้ได้รับหรือผู้พบเห็นสวยชอบถูกใจลูกค้าก็เริ่มแบบเฮ้ยอยากจะทำ
อืม
ก็เริ่มมีซื้อกี่บ้างล่ะ
อ๋อเหรอครับ
นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะทำธุรกิจของตัวเอง
อืม
โดยอาศัยความรู้พื้นฐานตรงเนี้ยค่ะที่เรียนกับเราเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อยอดได้อีกเยอะแยะเลยค่ะอืม
อืมครับทำมาจนถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้วครับ
เข้าปีที่3อะค่ะประมาณ2ปีครึ่งโดยประมาณค่ะ
ครับ งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาก็มีลูกศิษย์เยอะ
ตอนนี้น่าจะประมาณ400กว่าท่านแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนครับ
ครึ่งหนึ่งยังเป็นกลุ่มคนไทยนะคะก็วัยทำงานเรานี่แหละค่ะ30-50โดยประมาณอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ
อะฮะ อืม
ไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่นออสเตรเลียอเมริกาฝรั่งเศสเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคละๆกันไปนะคะแม้กระทั่งต่างชาติเองก็อยากจะนำธุรกิจเราอะไปต่อยอดของตัวเองด้วยนะคะ
ครับ อืม ฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้าให้พี่พาผมไปดูแล้วกันนะครับว่าขั้นตอนวิธีการต่างๆที่เขาบอกย่อส่วนลงมาแล้วก็ขนาดไหมเนี่ยมันจะเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นให้ทอง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็สามารถนอกจากเป็นงานอดิเรกแล้วต่อยอดไปพัฒนาสู่อาชีพของคุณได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจหรือเปล่าช่วงหน้ามาหาคำตอบพร้อมกันครับ
1สอดค่ะ
ต่อไปนะครับ
ค่ะวางเนาะ
วาง
จัดริง
จัดริง
ค่ะเหยียบเท้าสลับค่ะดันชิด
เท้าสลับ ดันชิด
อาค่ะ